สวัสดีค่ะ จ๊ะเอ๋วันนี้มาพบกับพี่เมย์นะคะ วันนี้พี่เมย์มาบอกกิจกรรมดีๆของทางเซเว่นนะคะ เป็นการสะสมสแตมป์เพื่อแลกของพรีเมียมเซตสองนะคะอ่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะสำหรับของเซตสองนะคะ มีด้วยกันทั้งหมดสี่อย่างอ่ะเรามาดูกันอย่างแรกก่อนเลยนะคะ ซูมหน่อยซูมหน่อย เอ๊ะชัดไหมเนี่ย มันจะเป็นแก้วมักนะคะ เขาเขาอ่านว่าแก้วมักหรือเปล่า สีน้ำตาลกับสีแดงนะคะ ใช้สแตมป์หกสิบเก้าดู เอ่อหกสิบเก้าบาทนะคะ บวกเงินสดหนึ่งบาท ก็คือหกสิบเก้าบาทนี่ได้หนึ่งใบนะ ต้องเลือกเอาจะเอาสีน้ำตาลหรือสีแดง ถ้าใครอยากได้สองใบก็ต้องใช้เงิน เอ่ย ใช้สแตมป์อยู่สองชุดนะคะ ชุดละหกสิบเก้าบาท ต่อไปเป็นชุดเหยือกน้ำเย็นใจนี่นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเหยือกน้ำอยู่หนึ่งใบแล้วก็แก้วน้ำอีกสองใบนะคะ อันนี้ตัวนี้จะเป็นแก้วนะ ไม่ใช่พลาสติกนะคะ ไปจับของจริงมาละ อันนี้ก็ใช้สแตมป์อยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทบวกเงินสดหนึ่งบาทนะคะ ต่อไปอันนี้พี่เมย์ไปแลกมาแล้วกระติกน้ำเย็นทันใจนะคะ ใช้สแตมป์อยู่สามร้อยยี่สิบเก้าบาท ไปแลกมาตอนวันที่สามสิบนะคะ ได้ของสามสิบ อ่า กันยานะคะ ได้ของวันที่สิบเจ็ดตุลา ซึ่งใช้เวลาประมาณสิบแปดวัน ทุกทีจะสิบวันสงสัยเขาผลิตไม่ทัน อ่ะ ต่อไปตัวนี้นะคะ ชั้นเก็บของมันเป็นชั้นเหมือนเดิม แต่ว่ามันเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำตาล แล้วตรงกลางเป็นสีขาวนะคะ อาจจะไม่ชัดเพราะว่าใช้ใบเล็กๆนี่เนาะ ใช้สแตมป์อยู่ห้าร้อยแปดสิบเก้าบาท บวกเงินสดหนึ่งบาทนี่ค่ะ ก็จะมีตัวนี้เนาะ ถ้าดูถ้าดูไกลๆน่าจะชัด อ่า นี่ อ่ะ ก็ใครที่สะสมเซตแรกไม่ทัน เพราะว่าเซตแรกบางตัวก็ยังมีให้ให้เลือกให้แลกอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะพวกชั้นพวกโต๊ะญี่ปุ่นมันจะไม่มีแล้ว มันจะเป็นของเซตที่สองนะเนาะ นี่ค่ะ อาจจะพาไปดูของจริงในเซเว่นนะคะ โอเคมาถึงเซเว่นแล้วค่ะ นี่ค่ะ อย่างแรกค่ะ กระติกน้ำนะคะ เป็นกระติกเย็นทันใจนะ กระติกใส่น้ำแข็งแล้วกันเนาะ โอ้ฝามันจะเป็นสีส้มนะคะ ด้านข้างก็เป็นสีขาว แล้วก็เป็นตัวการ์ตูนลายคิตตี้ซันดิโอนะคะ นี่น่ารักมากเนาะ อันนี้พี่เมย์แลกไว้แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ของจริงก็เลยเอาไปดูในเซเว่นให้ดูก่อนเนาะ ต่อไปเป็นชุดเหยือกน้ำชื่นใจ นี่ นี่ มันจะเป็นแก้วแบบแก้วจริงๆ ไม่กล้าจับเลย กลัวมันตกแตก นี่ค่ะ สวยมาก ฝาสีฟ้า เป็นแก้วแบบหนาๆนะคะ อย่างดีเลยค่ะ แล้วก็เป็นเซตเลยนะ เป็นชุดสามชิ้น อันนี้แก้วมาร์กนะคะ มีแต่สีน้ำตาล สีแดงไม่มีโชว์นะคะ นี่ค่ะ ก็ฝามันจะเป็นแบบพลาสติกเนาะ เนี่ย อ่า สวยนะคะ ใช้น่าจะได้ใช้อยู่ เดี๋ยวก็ รอแลกอีกละพี่เมย์ แลกทุกอย่างเลย สวยมากเลยค่ะ นี่ ที่นี่มีอยู่โชว์อยู่สามอย่าง เดี๋ยวไปดูที่อื่นบ้างนะ อ่า มาที่นี่นะคะ มาดูชั้นเก็บของจุใจค่ะ นี่ อ๋อ โอเค ก็ สวยอยู่นะ อ่า นี่แอบเห็นแก้วมักด้วยสีน้ำตาลอีกละ ไม่สีแดงไม่มีโชว์สักที่เลยเนี่ย โอเคค่ะ ก็ใครที่คราวที่แล้วไม่ทันจะสะสมเซตนี้ต่อ หรือว่าสแตมป์เหลือจะสะสมเซตนี้ต่อก็ รีบๆเลยนะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่อง Momay Tonnam Aobaob ด้วยนะคะ เดี๋ยวถ้าได้ของพรีเมียมแล้วเดี๋ยวเอามารีวิวกันอีกนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ